นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม คิວ 1412 อุ้ย เหี้ย วันนี้ผมก็จะมาสู้กับ ไม่รู้ครับ แต่รู้ซะว่าไม่ใช่น้องผมแน่นอน รู้ซะว่า
ครับ
ใช่แล้ว แต่ผมรู้แค่ว่าผม
ไม่ใช่น้องครับ ผมเป็นพี่มัน แต่ผมตัวน้อยกว่ามันเฉยๆ มันเกิดก่อนผมแค่ 8 เดือนเท่านั้น
เออ ใช่เลย เก่งยังไงวะ ไปเลย
มึงนะจี มาข้างคกมึงหนี บักอ้วน หนี บักอ้วน
อาวุธไฟ มาดิวะ มันก่อนนะครับ กินก่อน ฮัลโหล ฮึบ มาแม่ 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 ดาบติดไฟมาแม่ ผมเลยเอาอันนั้นสายฟ้ามาซื้อๆ มาแม่ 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 จะตายแล้วเด้ ให้สิ โอ้ย ยังโอ้ย เห็นเจ้าข้างๆ วะ โอ้ย ตอนนี้เขาโปกว่ะ ซื้อบอกว่า เฮ็ดของบ่ปิวเลยเหรอติ มาแม่ มาแม่ สัตว์ เดี๋ยวกูนอกบอกกระดามเนี่ย ไปตั้ง งัวเหลือเศร้า เรียบร้อยตาย พอดีจ้ะ มึงเจอธนูไฟของกูกันไฟเอาบ่ กันธนู ผิด มองไว้เบิ่งว่าไปยิงดีกว่า โอเคแล้ว ตอนนี้กินแอปเปิลบ่ได้ บ่ได้แล้วเด้อ
เป็นไง
ຢ້ານວ່າມັນໂກງເກີນໄປ ຊ້ຳຊິຕາຍ. ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍລືມເວົ້າຊ້ຳເວີຍ ຂໍໂທດ. ດຽວກະຊັ້ນ ດຽວສູ້ກັນຈົບແລ້ວ ດຽວພວກເຮົາໄປເບິ່ງຣີວິວເຮືອນທີ່ຂ້ອຍສ້າງມາ ບໍ່ແມ່ນມັນເດີ. ມານີ້ເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ແມ່ນແລ້ວ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ຢ່າໜີຕິວະ ອ່ອນວະ ອ່ອນວະ ຟຣີຟາຍຍັງບໍ່ອ່ອນປານນີ້ເວີຍ. ໃຜກໍໄດ້ໄວ້ສົ່ງໄອດີມາໃຫ້ໝາກນີ້ລອງແດ່ ວ່ານັ້ນໃຜໂຫດ ລະຫວ່າງທ່ານຜູ້ຊົມກັບໝາກຫ່ານີ້ເລີຍນະ. ກູກຳລັງໄລ່ຟາດມັນຢູ່ນີ້.
ทำไมแบตผมยังอยู่แบต 15 อยู่
ເອົ້າ
45 อยู่
ມາຄິດມັນໄດ້ປະ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ນີ້ແນ່ ໂອ້ຍ ກວ່າຊິຕາຍກໍສັກປະມານ 20 ປີນະມັ້ງ.
ຄິວ ຈະເຮັດຫຍັງຢູ່?
ຕີກັບເພິ່ນດິ ຍິງ ດີຍິງຢູ່.
ແລ້ວກໍເຫັນໃຜວ່າສີສົ້ມກັບສີຟ້າຢູ່ໃນແຜນທີ່ ໃຜ?
ໃຜຊິຮູ້? ເບິ່ງໄວ້ເດີ ບອກວ່າໃຜຍິງຖືກລັວ ຄວາມແມ່ນກູນເດີ 200 ລ້ານ.
ສີສົ້ມກັບສີຟ້າ.
ວ້າຍ ຂ້ອຍບອກແລ້ວ ວ່າບໍ່ຕ້ອງກິນແລ້ວ. ມາເບິ່ງໜ້າ ຂ້ອຍຕໍ່ບໍ່ໃສ່ເລີຍ ບໍ່ໃສ່ແຕ່ດາບຕິ ບໍ່ມີດາບຊະບໍ່?
ມີ.
ມີແລ້ວເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃສ່?
ມັນເປັນຫຍັງ ມັນເປັນສີມ່ວງໆນະ ໄປຕັ້ງຢູ່ນີ້. ມາ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວຕີ ຢ່າຟ້າວຕີ.
ນີ້
ໂອ້ ເກີນ. ໃຫ້ຄົນໜຶ່ງເຂົາກໍຕີມາ. ດຽວໃຫ້ຂ້ອຍເຊົາຕິດພິດກ່ອນ.
ບໍ່ແມ່ນຕິດພິດ.
ເປັນຫຍັງ?
ອັນນັ້ນໂຕຮິວເລືອດປ້ອງກັນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ.
ມາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ພ້ອມຫຼືຍັງຄັບ? ພ້ອມຫຼືຍັງຄັບ? ຫ້າມໃສ່ແອັບເປິ້ນນະ. ຫ້າມໃສ່ແອັບເປິ້ນ.
ຈະໃສ່ແລ້ວເດ້ ເທື່ອໜຶ່ງຂ້ອຍກໍຕ້ອງໃສ່
ຫ້າມໃສ່ແອັບເປິ້ນ.
ເອົາ ບໍ່ໃສ່ກໍບໍ່ໃສ່. ມາດິ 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 ມາດິ. ບັກສຸດແລ້ວກາຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍອີກ ຈັກໜ່ອຍອີກຕາໜຶ່ງ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຊຸດເກາະ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ແອັບເປິ້ນນະບໍ່?
ໃຫ້ໃສ່ແຕ່ດາບນີ້ ເອົາບໍ່?
ເອົາຕິ ຂໍເລີຍໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ນະ ຕານະ ຢ່າຈຸກ ຈຸກ ຈຸກ
ຈຸກບໍ່? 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 ເອົາ ເອົາ ຟາດລັວ ມາດິ ກູຟັນລັວແລ້ວ ຈຸກວະ ເหี้ຍ ໄວຂຶ້ນ.
ບອກໃຫ້ຄົນອອກຈາກເກມນັ້ນຈະແລ້ວ
ບໍ່ແລ້ວ
ເພາະວ່າຈະໄປໄກໂພດ ໃຜຊິໄປຫາເພິ່ນເຫັນ.
ນີ້ແນ່ ນີ້ແນ່ ນີ້ແນ່.
ແຕ່ດຽວນີ້ ຂ້ອຍກໍເລືອກ ຂ້ອຍກໍເລືອກເຕັມ.
ธนู
พวกเราไม่มีเงินซื้อ
ตุกโปดีซีดีจีมีคนเขา
เอาละตอนนี้ผมว่ามีอันนั้นอะไรหันผมว่ามีพลังของแอปเปิลทองกันในตอนนี้
ข้อยกำลังเดินไปหาพวกเจ้าอยู่ พวกเจ้าอยู่ไสกันแน่
ไว้
มันตกค่ำเลย
ไว้ตีของเขาเว้ย ของข่อยกันดาบเว้ย อ้าว อ้าว กิน กินแน่นอน ได้
พวกเจ้าคือสิ
ได้ ทับคิวก่อน KILL ปัง เอาบ่ตายพร้อม สุดยอด โอ้ กินแอปเปิลทองมาโคตรกวน โอ้ โกงเกิน กินแอปเปิลทองมาเดี๋ยวบ่ตายคือ โอ้ย โคตรแหลก
คิวมันมืดเลยคิว
กินดีอยู่ดีมีความสุข
มันคือมืด
ทำได้แค่ยึด
นี่ไงคิว เขาเจอแล้ว
เฮ้ย ไปตั้ง ไปตั้ง จีนโตสู้หลัดบ่
บ่
นี่นะ ข้างหลังอยู่
จริงบ่
นี่ นี่ นี่
นี่นะ นี่นะ
สุรัต
เออ
เขามีหยังให้เบิ่งสุรัตเฮ้ย ตาย
เฮ้ย
ปัง
คิวปรับเสาเนี่ยบ่ได้บ่ ไอ้ไปตั้งปรับเสาเป็นบ่
บ่เป็น มาแม่ กูไวขึ้น
ไอ้ไปตั้ง
กูไว กูไวกว่า กูไวกว่า แน่จริงก็บ่ต้อง แน่จริงก็บ่ใส่ธนูติวะ เอาติ เอาติ ฮะ ฮะ เอาติ นี่กูปล่อยยิงก่อนโลด
ตั้งปรับเสา
เอาไหม เอาไหม ยิงเลยนะแม่ เอา
กูปรับเองอยู่
โอ้ย กระโปงเกิน เอาเนี่ย นี่กูบ่ตี นี่ปรับเสา
จะสิไปใกล้อีกเดี๋ยวห่วย
อันนี้กูบ่ตี
โอ้ย จะไปตีข้อย
บ่ตี กูบ่ตี
ไอ้ไปตั้งตั้งชื่อคือบักคินเลย
เขาบ่ตี เขามีแต่มาหาเจ้าซื่อๆ
เอาไปซะละ
บ่เป็น
แบบเอา
ไอ้ไปตั้งตั้งชื่อคือบักคินเลย บักคินมัน
เอาไปซะละ เออ
เร็วๆ นี่ขาอยู่ มีแต่สู้รันเลยตี
โอ้ย นี่ เจ้าสิปรับหยัง
เสา
เออ
แป๊บนึง ขอหาก่อน
หลุม
เสาแห้งด้วย
เออ ตัวนั้นเสาเบาสุด
อัน โอ้ยเนาะ ข่อยละก็ได้
บ่ได้
เอาอีคิวนี่จะเกรียนติวะ
เอาไป
อย่าฝ่าเลยอีคิวเลย
จะฝ่าสุดละลัดเลยเด้
โอ้ย
แต่กูน้องบอกว่าขอฝ่าจุดเดียวหนีแล้ว ไม่ค่อยโดนฝ่าแน่
โอ้ย ดอกฟ้า เออ ดอกฟ้า
นี่แน่
ตั้งใจ ขอขอแน่ ไอ้ไปตั้ง ไอ้ไปตั้งอัปเกรด
ก็น่าจะอีกโดนนะครับ จึงสิได้นะ
ไอ้ไปตั้งอัปเกรดบ่เป็นบ่ของขวบ
แม่นแล้ว
ถ้าเจ้าอัปเกรดบ่เป็นจะ
โอ้ย คิวไปแล้ว ตามคลิปแล้วก็เคยไปจับไปแบกที่เปิ้ล
กูจะสิย่างไปไกลแล้วเขาจะย่างตาม แล้วเขา
ไผ ไผว่าบ่อัปเกรด ที่บ่อัปเกรด ขออัปเกรดครบหมดนี่
บ่ อาจารย์บ่ถ่ายคลิปใส่ประหยัดเพจ เดี๋ยวเพิ่นลงไปยูทูบ เดี๋ยวเพิ่นแพ้ เดี๋ยวเพิ่นขายนะอาย
บ่นะ ข้อยบ่เคยแพ้ไผการเดียว
แต่การนี้ตี้ ถ่ายแม่ ถ่ายแม่ตอน
ไอ้เบ
ขายเลยเด้ นี่ดิ
ของกับบ่โหดเด้อ ไอ้เบตัง
มึงมา ไปกลางกับบ้าน
เนอะ คิวคิว
อันนี้ดิแต่จะบ่มีกันไฟนะ จักหน่อยจะได้เป็นคือสุรันแหละ จะเป็นไก่ทอด
ผมบ่ได้อันนั้นนะ
มาแม่ มาแม่ คนยิงเจ้าไกลกว่า มาแม่ มาแม่ มาแม่
จะคือสิไปไกลแท้
โอ้ย อีก 2 นาที
จะคือสิไปไกล
อีกโดนแล้ว การป้องกันมันจึงสิหมด โอ้ย ขอบใจเด้อที่เอาอันนั้นธนูฮิวเลือดมาใส่ เอาธนูหยังมาบ่ใส่ มาใส่ธนูฮิวเลือด ปวดโปกเลยว่ะ นี่แน่
บ่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตี อย่าฟ้าวตี แป๊บนึงมา
อย่าใส่
ห้ามใส่แอปเปิลทองมันนี่มา อย่าฟ้าว จะพร้อมบ่
อันนี้กูให้ตีก่อน
ได้ เอาตีก่อน
สาม สาม
อย่าฟ้าวเด้อ
สามเทื่อ หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วเดือดเราคือบ่โมกวะ
ของกูอัปเกรดของมาแล้วเว้ย อ้าว มา หยุด
ไอ้ไม่ตั้งอัปเกรดของบ่เป็น
แป๊บนึง แป๊บนึง มีคนแชทมา
แชทมา
คือมีคนแชทมา
แชทมา
คืนกับตาย แชทมา แชทมากับปืน แชทมากับปืน เอาแล้วคือแดดโบโบ แล้วคือแดดโบโบ
อัปเกรดของอยู่เลย เอา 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 สุราตาย เอา น้องผมตายแล้วครับ น้องผมตายแล้วครับ
โอ้ย คิวเอ้ย
น้องผมตายแล้วครับ
ไปละตีเจ้า
โอ้ย ไปตั้งเลย แผนที่ก็
ตายแล้วได้ สิตายแล้วได้หั่น
เดี๋ยวแล้วคือเป็นโบกวะ
ของคนโหดก็แบบนี้แหละนี่ อัปเกรดของเว้ย
บ่สนใจนำดอก
อ้าว เอาจังซี่ก็สวย จังซี่ก็สวย บ่มีแอปเปิลทอง อย่ากินเด้อ อย่ากินเด้อ
ไปหามอด
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
เพลี
แล้วประเด็นแมน
ว้าว
ไก่น้ำไหล ว่ามันจะมาไกล
แม็ก
ๆ นั่นก็
เอาโทรศัพท์มึงไม่
ใส่มึง
ไป
แป๊บนึง ปรับเป็นโซ่วิสิวิลอดก่อน
เออ บ่มีกะ มันเป็นหยัง กูเสียดาว
นี่ ตามหา ต้องตามหากันภารกิจ โอเค อันต่อไปบ่ต้องใส่ชุดเกราะ บ่ต้องใส่หยังเลย ให้ใส่แต่ดาบพอ
ถ้าให้มันดาวน์โหลดมอด
แม่นแล้ว
มอดนี่งามเว้ย บ่มีไผเข้ามานำ
สร้างนี่เนาะ
ตายเว้ย อีนี่แหละ บ่เข้า
ก็เดี๋ยวสู้กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะไปดูฮืบบ้านกันนะครับ
บ้านรีวิวบ้านใคร
แม่นแล้ว แต่ว่าก็น่าจะเป็นบ้านผมนะครับ รู้เกิน
อัปเกรดอาวุธหน้าได้อีกอยู่
มา ຂ້ອຍຊິອັບເກຣດໃຫ້
ให้น้องมาอัปเกรดให้
อัปเกรดให้เขาเลยตัวตัน
ໂອເຄ
อัปเกรดลาบเขาด้วย
ไอ้บักแม็กเอ้ย
เดี๋ยวข่อย
กำลังถ่ายคลิปอยู่
บ่น้ำบ่ใส่ก่อ เอาแต่ดาบ
บ่ใส่เกราะ เอาแต่ดาบ มาถึงแล้ว
บ่ ให้ถือแต่ดาบ ขายออกเบิดพอนี่เนี่ย ใส่ถือแต่ดาบโลด ขายถิ่มเบิด ถือแต่ดาบ
แล้ว สุดละเด้ สุดละ มึงโจจะอัปเกรดกับโตข่อยอัปเกรด
โอ้ย
โอเค มา
ใส่ลงไป
ป้า บักงามๆ หนึ่ง
อันนี้ดาบจ้ะ
เขามาเล่นนำข่อย เมือง
แป๊บนึงโจ เดี๋ยวต้องอันนั้นปั๊บก่อน
ข่อยเล่นมอดเมืองจีน
โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ปกติ
เหี้ยฟ้า
มัน
ไปก่อน
ตายโลด ตายโลด
ตาย ตาย
เจ้า เพราะว่าเขาอัปเกรดของบ่ค่อยแฮงปานใด
นั่นมีกระบอกว่าเลย 40
ของเจ้าเด้
50
ของเราคือมาเป็นแนวนี้ จะฟ้าของเจ้าคือมาเป็นแนวนี้ๆ
เอาของเจ้าก็เป็น มึงดี
ใช่ ของเขาบ่ได้เป็น
นี่เด้
บ่นี่นะ
เอาของดาบอีคิวแบบ
อ้าว
หมอนะ ข่อยอยากไล่ลา ของเจ้าจะทิ่มลามาแม่ ก็จะใจ ทิ่มลาของเจ้ามาให้ข่อย
ดาบของอีคิวมันเป็นแบบนั้น แสดงว่ามันอันนั้น
อ่ะ บ่
มันสิเพ
เอาฮี แฮง แฮงจะไป กูหนีกะ เอาละ โอเค เอาละ มา มาเบิ่ง
เอ้า
เรียบร้อย จบ
บัก เอ้า บ่ดาวน์โหลดมา มาเล่น เป็นอะไร
นั้นก็คลิปนี้ยังไม่จบครับ แล้วก็สู้กันเสร็จแล้ว
อย่าฝากมาทันแล้ว มาทันแล้ว
ไอเบ
มันกลัวกูเลย ไอ้เหี้ย มันกลัวกูเลย
ของคนอินซัดดาเป็นกับแบบนี้เลยเนาะ นั้นก็คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ
ไอ้เหี้ย
ป้า ไอ้เหี้ย มีแต่โหมดเดียวนะ ไอ้เบตัง
มึงเข้ามา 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 ไอ้เหี้ย มึงเข้ามาดิ
เดี๋ยวข่อยเข้าไปเล่นโหมด
มึงเข้ามา
บ่
อัปเกรดอะไรเด้อ
พังมึงอะ
อัปเกรดอะไรเด้อ ตาคือข่อย
เข้า บ่ต้องเข้า
อาซัน นี่ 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 นี่ข่อยจะใส่ นี่ข่อยใส่เจ้าสู้กับน้องข่อยเอาบ่
เออ ไอ้ไผว่าเขามาข้างใน
ไอ้คิว
เอ้า สิมาต่อสู้กันอยู่นี่บ่
จะบ่ได้อยู่หมู่ข่อย
เอ้า ไอ้เหี้ย บ่บอกกูก่อน
จะเข้ามาหมู่ข่อยแม่ สุรดา
No เพราะว่า เอ้ย ไผว่าเขามา เออ งั้น
นี่
ออกแล้ว
มึงมาดิ
ว้าว จีนบักงาม
เหมือนเดิมนะ ไอ้เหี้ย เหมือนเดิมนะ
โอ้ มันสวยมากเลยทุกคน
เริ่มมาสู้กันเลยบ่
อย่าฟ้า
ไอ้เบตังบ่เข้ามาได้กันเลย อุ้ย
เบตังอึ้ง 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 ตีเกือบตายแล้ว เขามาเทื่อเดียว โดดซัดเทื่อเดียวจบ
โอ้ ไอ้เบตังเบิ่ง
ເອີ້ນວ່າໂດດສັບໄກ່
ມັນ
ໃນໄມຄຣາຟເດີ້ ໃນໄມຄຣາຟເດີ້ ແຕ່ໃນຟຣີຟາຍກູແຕກລັວ. งั้นก็คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับ และถึงนี่อีกแล้ว ยาวแสนยาวและก็แทง แป๊บหนึ่ง กำลังเข้า
ໂອ້ ບໍ່ມີໃຜເຂົ້າມາເລີຍນຳ ຂ້ອຍສັບຂອງເງົາເດ້.
ມາແລ້ວຈ້າ.
ວ້າວ ໂອ້ ຂ້າງໃນນີ້ເບິ່ງເປັນຄວາມຈີນໆ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້.
ເຈົ້າຄືເກົ່າບໍ່ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ແອັບເປິ້ນທອງ.
ເດຽວຂໍອັບເກຣດດາບກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ອັບເກຣດແມ່ນີ້ຄື
ແບບ
ກົດເຂົ້າໄປແລ້ວກໍ
ໂອ້ຍ
ວາງໄວ້ແລ້ວກໍມົນຄາຖາ ປາເຊກາປາຊາກາປະ
ກົດຕົວນີ້
ປາເຊກາປາກາຊາເປ.
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງກົດລັວແລ້ວກໍ
ຮຽບຮ້ອຍ. ໃສ່ເບິ່ງເລີຍວ່າຈະໄດ້ເອັນຊາດຫຍັງ. ວ້າຍ ຊ້ຳເອັນຊາດອັນນີ້ ຊ້ຳເອັນຊາດຕີຊ້າຂຶ້ນສ່ຳນັ້ນ. ໂອ້ ກະໂປກ ໂອ້ຍ ເຮັດເອັນຊາດຕີແຮງໃຫ້ເອົາບໍ່?
ບໍ່ໃຫ້ ຄິວບໍ່ຕ້ອງເຮັດເອັນຊາດຕີແຮງໃຫ້.
ເອົ້າ ຂອງໂຕນັ້ນເດ້ ມັນກໍໃສ່ເອັນຊາດຕີແຮງ.
ຕົວນີ້ເອັນຊາດນີ້ ຂອງອີຄິວນີ້.
ຮະ? ເອັນຊາດທຸກຊະນິດ. ເອັນຊາດຕີແຮງເປັນ.
ເຈົ້າຂອງທີມແນວໃດນີ້?
ຮະ?
ເຈົ້າຂອງທີມ.
ເຈົ້າຂອງທີມຕົວໃດວະ?
ແລະເອົາຂອງທີມມັນແບບວ່າບໍ່ເອົາຂອງ
ມັນຕ້ອງຈ້ຳຄ້າງກັນບໍ່? ເຮັດແບບນີ້.
ເອົາຂອງທີມ
ເຂົ້າໄປ
ດີເດ້ ດີເດ້
ທີມ
ແບບນີ້ໂລດ ນັ້ນ ນັ້ນມັນກໍຮູ້ລະ.
ດຽວໄປຕັ້ງແປນກ່ອນ ໄປອັບເກຣດດາບ.
ອັນນີ້ເອົາໄປດາບຕີແຮງກວ່າໃຫ້ເຫລອ?
ອັບໂຄ
ໃຊ່ ດາບຕີແຮງ.
ກຳລັງໂຍນ ເອົາໄປ
ໃສ່
ໄອ້ເບຕັງຫຼິ້ນໄມຄຣາຟເວີຊັນດຽວເຫລອ?
ເມັດ ເອົາມັນມາ
ເມັດບັກສຸລະ ມາ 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 ກຽມໂຕບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ຫຼິ້ນ ຂ້ອຍມາເຂົ້າເປັນກຳມະການຊື່
ເອີ ສຸລະເຂົາມາເປັນກຳມະການ.
ເອົາ ມັນເປັນຫຍັງນີ້?
ໃຜມາຕີฉัນ?
ຕີ ຕີ
ໄອ້ເບຕັງຢາກໄດ້ອັນນີ້ບໍ່ ໝໍຕົວລະຄອນ ຂ້ອຍມີຫຼາຍຕົວນະ.
ແປັບໜຶ່ງເດີ ຂໍແປງຮ່າງກ່ອນ ໂຈກເກີ.
ຫອຍອະ ໂອ້ຍ
ເອົ້າ
ໄອ້ເບຕັງ
ບໍ່ແມ່ນດອກ ຢູ່ດີໆ ຂ້ອຍຖືກໄລ່ອອກຈາກເກມ.
ເອີ ໄອ້ເບຕັງໄລ່ອອກເປັນນຳບໍ່?
ບໍ່ເປັນ.
ເອົ້າ
ອໍ ຮູ້ແລ້ວ ເນັດ ໂອ້ຍ ເນັດຍັງເຊື່ອມຕໍ່ຢູ່. ນັ້ນກໍຄລິບນີ້ກໍຜິດພາດໄປນິດໜຶ່ງ
ແຕ່ວ່າໄມ່ເປັນໄລ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ໂຈ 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 ອາລາໂກ ໂກ ໂກ ອາລາໂກ ໂກ ໂກ.
ຂ້ອຍເຂົ້າມາແລ້ວເດີ.
ເຂົ້າໄປແລ້ວນະ.
ຢ່ານັ້ນຟ້າວຕີ ຢ່ານັ້ນຟ້າວຕີ ຢ່າໂກງ.
ເອົາປານີ້ມາ.
ຢ່າໂກງ.
ຄິວຈະປ່ຽນຕົວລະຄອນແນວໃດບໍ່ ຄິວ ສອນເຂົາແດ່.
ແປັບໜຶ່ງ.
ນີ້ຄິວແບບ
ຜູ້ໃດຂໍເຂົ້າມາ ຜູ້ໃດ ອ້າຍ ຢ່າທັນຟ້າວ ກູບອກວ່າຢ່າທັນຟ້າວ ກໍຢ່າທັນຟ້າວ ຢ່າທັນຟ້າວ. ໂອ້ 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 ອຸ້ຍ ເອີ ດຽວວ່າຕີແຮງ ມາໜຶ່ງ.
ຢ່າຟ້າວ.
ອີຄິວລອງໄປ ດຽວແປັບໜຶ່ງ ໄປຕັ້ງແປັບເກຍ
ໄອ້ບິດ ເອີ ໄອ້ບິດຕັ້ງ.
ເອົາ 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 ເອົາ.
ສຸດລະເດ້ ບັກເປຕັງໄດ້ຕີແຮງນະຫັ້ນ.
ໄດ້ຕີແຮງບໍ່?
ໂດດສັບ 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 ໂດດສັບແບບນີ້ ໂດດຕີແບบນີ້ ໂດດຕີ ໂດດຕີ ເອີ ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ເປັນຈັ່ງໃດຊື່ ເປັນຈັ່ງໃດໂດດຕີ ເປຕັງ?
ດຽວຂ້ອຍຕີກັນເດ້ ຈະໄດ້ຕີ.
ເອີ ຢ່າ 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 ສຸລັດ.
ເຂົາຕີແນວໃດວະ ເປຕັງ ຄືບໍ່ຈັກ ເຂົາຈັບຈຶ່ງບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນນີ້ນະ ເຂົາຈ້ຳເທື່ອດຽວ. ສຸລັດຢູ່ເສີຍ
ໆ ເອີຍ ບໍ່
ນີ້ເຮັດແບບນີ້.
ໂດນແລ້ວກໍຈັບເລີຍຫັ້ນແຫຼະ. ໄດ້ລາໂພດກໍເປັນຈັກວ່າ.
ອ້າວ ອ້າວ ສຸລັດ ຢ່າໄປຕີມັນ ກູບອກວ່າຢ່າໄປຕີມັນ.
ຕີໂລດ ຕີໂລດ ຕອນນີ້ ມາສ່ວນຕີ.
ບໍ່ແມ່ນຫຼອກ ມັນຍັງເປັນອະມະຕະຢູ່ເນາະ ຂອງພວກເຮົາກໍເປັນອະມະຕະເລີຍ.
ມາສ່ວນຕີ.
ເອີຍ ຫຼືວ່າເປຕັງຊິເປັນກຳມະການບໍ?
ເອີ ຕີ.
ບໍ່ ໄປອັບເກຣດດາບກ່ອນ.
ເລັວໆ ເດີ.
ເອົາບໍ່ ດາບ
ເອົາດາບກູສຸລັດນັ້ນ ໂທສຸດແລ້ວ.
ເອົາດາບຄືນໃຫ້.
ຮູ້ສຶກວ່າໂໝດຈະມັນກາກໆ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ ແລ້ວມັນແຫຼກ. ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍຕີເຈົ້າເທື່ອດຽວເຈົ້າກໍຕາຍແຫຼະ ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ໃສ່ຊຸດເກາະ. ບໍ່ ເລກ 3 ເອົາ ແລ້ວກໍກົດມອນທັງລຸ່ມນີ້ ປິງ ຮຽບຮ້ອຍ. ວ້າຍ ເອັນຊາດຂອງດີວ່າ ຂອງເທບ. ໂອ້ຍ ຕີເທື່ອດຽວຖືວ່າເກືອບຕາຍ.
ອີຄິວ
ກູໜີດີກວ່າ.
ດຽວເຂົາ ດຽວເຂົາຕີແນວໃດເນຍ ນີ້ບໍ່?
ເອີ ນີ້ນະ ນັ້ນ
ໂດດແລ້ວກໍຕີຈັ່ງຊີ້ນີ້ນະ.
ໂດດຕີແບບນີ້ເດີ.
ແບບນີ້.
ໃຊ່ໄໝວະ?
ເຂົາເຮັດແບບ
ປັບ ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແບບນີ້.
ແປ້ງ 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 ນີ້ນະ. ຈະລອງກົດໝໍ້ນີ້ ກົດໝໍ້ນີ້ ແລ້ວກໍຕີ ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ.
ສະລາລອງຢືນຊື່ໆເບິ່ງ ສະລາ.
ຈະຕ້ອງປັບເປັນໃຫ້ມັນເປັນເອົາຊີວິດລອດກ່ອນ.
ເອີ ເນາະ ເດີເນາະ.
ສະເດຈະຂ້າມັນເດີ ຖ້າເຈົ້າຂ້າມັນ ຂ້ອຍຊິຂ້າເຈົ້າ.
ໂອ້
ໃຫ້ມັນລອງດາບມັນກ່ອນ.
ວ່າມັນຊິແຮງຫຼືເປົ່ານະ.
ອັນນັ້ນໂດດຕີເບິ່ງ ໂດດຕີເປັນຢູ່ບໍ່? ປີກັບລາຫັ້ນແທນ.
ນີ້ໆ ເກັບກັບບັກນີ້ນີ້.
ໂດດ ເອີ ໂອ້ຍ
ໂດດແລ້ວກໍຕີໄປຊັ້ນ. ເອີຍ
ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງ?
ເຮັດ
ໄປຕັ້ງເອີຍ ນີ້ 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 ນີ້
ນີ້
ນີ້ ເຂົາຕ້ອງເອີຍ ນີ້ແບບນີ້.
ເຂົາຕ້ອງເອົາ
ດຽວໆ ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ.
ເຮັດແບບນີ້.
ແບບນີ້.
ໄປຊະລະ ເຂົາລອງຕີ
ແນ່
ຊະລະ ໃຫ້ມັນຕີເຈົ້າດຽວນີ້.
ດຽວ
ຢ່າລືມຕິ ດາບໂຫດຂອງເຈົ້າ.
ບໍ່
ເຈົ້າຕີບໍ່
ດຽວເຂົາລອງຕີເຈົ້າແນ່. ເອີ
ໂອ້ຍ ເหี้ຍ ຂໍຖ້າມັນໂດດຕີ ຂໍຖ້າມັນໂດດຕີນະ ມັນແຮງກວ່ານີ້ອີກເລີຍ.
ເຂົາໂດດຕີແນວໃດ?
ໂດດຕີແນວນີ້.
ປັງ ເອີ ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ. ເອົ້າ ເຮັດເປັນເລກບວກນີ້ແຮງງ່າຍສຸດ. ນີ້ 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 ຕົວດຽວໃສ່ຢູ່ນີ້.
ເລກບວກ
ນີ້ ອະໄລເປັນ
ເລກບວກ.
ເສືອຈະຕີມັນ.
ຢາກຕີຜິດບໍ່?
ອ້າວ ອ້າວ ບໍ່ຕັ້ງ ຈະປັບ ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ບັກສຸລາດ.
ເອີ ປັບ ປັບ.
ອຸ້ຍ ກູຈະຂ້າມັນໃຫ້ນີ້ ມານີ້ ດຽວປັບໃຫ້ ເລກບວກເນາະ. ແຕ່ວ່າເລີ່ມແລກຈະໃສ່ບໍ່ຊິນປານໃດເດີ ຫຼິ້ນໄປເລື້ອຍໆ ຫຼິ້ນໄປເລື້ອຍໆ ຈັກໜ້ອຍກໍໃສ່ຊິນເອງ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ຫຼິ້ນບໍ່ຊິນປານໃດ.
ຈະໄດ້ອັດຄລິບຢູ່ສະເໝີ.
ຂ້ອຍຊິບໍ່ຊິນປານໃດໃນການໃສ່
ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ບວກ.
ແມ່ນຢູ່ ແມ່ນຢູ່ຄັບ ຄິດຢູ່.
ຄິວເປັນຫຍັງໜ້າຈະຄືໜ້າກົວ ແຕ່ວ່າຈະໄປປ່ຽນຕົວລະຄອນເຖີດ.
ໃສ່ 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 ຈະລອງຕີສຸລັດເບິ່ງ.
ພໍ່ແມ່ຖາມຫາ
ໂດດຕີບອນເງົາຫັ້ນນະ ໂດດຕີບອນເງົາມັນຈຶ່ງຖືກ.
ໃຜຕີຂ້ອຍ?
ກູບໍ່ໄດ້ຕີເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຕີເດ້
ບໍ່ໄດ້ຕີ. ໂອ້ຍ ໜ້າກົວແທ້ວະ.
ບໍ່ໄດ້ຕີເດ້ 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 ບໍ່ໄດ້ຕີເດ້.
ແນວໃດ?
ນີ້ນະນີ້
ຈະຕ້ອງໃສ່ຕົວເລກບວກ ມັນຈຶ່ງຈະໄດ້.
ນີ້ເດ້ ເຮັດແບບມັນ.
ດາບບໍ່ຄ່ອຍແຮງປານໃດດອກເນາະ.
ຕົວຈັ່ງໃດກໍບໍ່ ໂອເຄ ມາ ເລີ່ມບໍ່? ສາມ
ໄປອັດເກມ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເລີ່ມ.
ເອົາບໍ່ໃຫ້ໄປຕັ້ງໃສ່ໜ້າຂອງອີຄິວ ອີຄິວລອງຟັນສຸລາດມາ.
ກະບໍ່ແຮງປານໃດດອກ ນີ້ເດ້.
ມາ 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 ຫ້າມໂດດ ຫ້າມໂດດຕີເດີ.
ໂອເຄ
ກໍໄປ ບໍ່ ບໍ່ ມາ ອັນນັ້ນ ເມື່ອວານແມ່ນວ່າຊິໄດ້ຟັນກ່ອນ. ໄປຕັ້ງຟັນ.
ໄອ້ຂ້ອຍຊິ
ຫ້າມໂດດຟັນເດີ.
ໂອເຄ ຂ້ອຍຕີທຳມະດາ.
ຕີ ເຈັບຢູ່.
ໃສ່ ໃສ່
ກໍຊິໄປຍິງໄຟ.
ໄອ້ ໄອ້ ໄອ້
ອໍ ເກືອບແຕກ.
ໃສ່ ຈະລອງຕີຂ້ອຍເບິ່ງເທື່ອໜຶ່ງ.
ແຕກບໍ່ໄອ້ໃບຕານ ເກືອບ ແຕກບໍ່ໄອ້ໃບຕານ ເກືອບແຕກບໍ່ໄອ້ໃບຕານ.
ໄປຢືນຕີຟຣີ. ວ້າວ ແຮງອີ່ຫຼີ.
ມາ
ລອງມາໂດດຕີເບິ່ງ.
ອຸ້ຍ
ໄປ
ມາໂດດຕີ.
ຕີຄົນຕີ.
ເອົ້າ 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 ເອົ້າ
ຕີແຕ່ເທື່ອດຽວແຕ່ວ່າ
ເທື່ອດຽວ.
ຂ້ອຍຊິເບິດແລ້ວ ຈະກະໄປຕີ.
ເອີ ແມ່ນຊື້ ອັນນີ້ ນີ້ ຂ້ອຍເອົາດາບມາໃຫ້.
ເອີ
ເອີຍ ຂ້ອຍເອົາດາບມາໃຫ້.
ໃສ່ດາບ
ນີ້ເດ້. ປັບເປັນເອົາຊີວິດລອດເລັວໆ. ໂອ້ ເຮີ້ຍ
ຊີວິດລອດຢູ່ນີ້ເດ້.
ໂອເຄ ໜ້າຈະປັບແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເອົາມາ ເທື່ອນີ້ໂດດຕີ ໃຫ້ເຈົ້າຕີ ໂດດຕີຂ້ອຍກ່ອນ. ໃຫ້ໂດດຕີຂ້ອຍເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ແຮງອີ່ຫຼີ ທີ່ຂ້ອຍ ທີ່ຂ້ອຍເດີ. ປັ້ມ
ສະໄໝແຮງແທ້ວ່າຂອງລາວຫັ້ນນະ.
ໄປຕັ້ງ ນີ້ກໍເດີ ຂໍຢືມດາບເຈົ້າກ່ອນ.
ໄດ້ໄປລອງທີມ
ວ້າຍ ແຮງຈິງ ແຮງຈິງ.
ໂອ້ຍ ມັນເປັນອີ່ສັງວະ?
ໃສ່ ໃສ່ ໃສ່ດາບເຈົ້າຫັ້ນ.
ນີ້ ຕາຍກັນ.
ມານີ້ເບິ່ງ ໂຍນດາບເຈົ້າມາໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງ.
ແນວໃດກໍໂຍນດາບແນວນີ້ວະ.
ເຈົ້າຊິໂດດ ເຈົ້າຊິໂຍນໄວໆ ຖ້າເຮັດແບບນີ້. ໂອເຄ ເຈົ້າກໍຊິເບິ່ງ ເຈົ້າກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງເດີ. ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ບໍ່? ນີ້ນະມັນເປັນການອັບເກຣດ. ນີ້ແມ່ນຂອງຂ້ອຍ ນີ້ແມ່ນຂອງເຈົ້າ.
ມາ ອີຄິວທີມຄົບ ອີຄິວໃໝ່ໄປຕັ້ງ. ເອົາເບິ່ງໄດ້ອີຄິວເຈົ້າ.
ເຮົາຈະໄດ້ຂໍຕີໄດ້ ຂໍຕີກ່ອນໄດ້ຄືກັນ. ຈະລອງວາງມືແລ້ວກໍຈັບ ປຶ້ງ ມາໃຫ້ຂ້ອຍຕີກ່ອນໄດ້. ເອົາ ດຽວກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ຕີບໍ່ຖືກ. ປັງ.
ອຸ້ຍ.
ແລ້ວເຈົ້າໂດດຕີຂ້ອຍ ຂ້ອຍເທື່ອດຽວຕາຍເລີຍໄດ໋ຫັ້ນ. ໄອ້ເหี้ຍ.
ໄອ້ກາກ.
ດຶບ.
ມາ ໄປຈະມາໂຊນຂ້ອຍ. ໂອ້ ເອີ
ໂອ້ ຄື